กลับมากันต่อในเบรกที่สามของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บด้วย เอ็น เค นะคะตัวนี้นะคะมีภูคาวเคอร์ซิตินเนี่ยนะคะที่จะบำรุงร่างกายของเราเนี่ยนะคะให้กลับมาฟื้นฟูใครเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะทุกเพจทุกเล่มทุก เว็บเล่นแต่ข่าวแน็กชาลีนะคะ คนบางคนก็อ่านแต่การเมืองก็ยังมีข่าวแน็กชาลีเข้ามาตลอดเวลาเพราะมันทำให้ยอดเพิ่มนะคุณผู้ชมนะคะที่ฉันก็ไม่ได้อยากจะอ่านนะคะแต่ไม่ไม่รู้จะอ่านยังไงแล้วเพราะว่า ก็ยังคงเป็นกระแสนะลันเนาะมันเป็นกระแสเนี่ยนะคะแน็กชาลีออกโรงเตือนนะคะหยุดโจมตีกามินนะคะเพราะเท่าที่ดิฉันทราบมาเนี่ยนะคะจากแหล่งข่าววงในเนี่ยเขาจะฟ้องนะคะ เขาจะฟ้อง ไม่ใช่แน็กชาลีฟ้องนะคะทางนั้นก็ให้เตรียมแคปแล้วฟ้องนะคะ โซเชียลยังคงนะคะพากันจับตาความเคลื่อนไหวนะคะของอดีตคู่รักแล้วก็ไม่รู้ว่ารักจริงหรือรักหลอกหรือรักโปรโมท ฉันมองแล้วมันแปลกๆอะลัน เพราะผู้หญิงออกมาสารภาพเปิดป้ายขนาดนั้นแล้วอะ ผู้หญิงเขาเป็น business อะเข้าใจป่ะ พี่ว่าเขาไม่ได้รักอะ แน็กชาแน็กชาลีไปรักเขาคนเดียวอะ ผู้หญิงไม่ได้รักนะคะ ผู้หญิงเข้ามานี่ไม่ได้รักนะคะเขามาทำงานอย่างเดียวนะคะ เขาไม่ได้รักนะคะ คุณก็คิดดูเองแล้วกันคนไทยไปเกาหลีมันยังส่งกลับทั้งประเทศแล้วผู้หญิงเกาหลีมันจะรักคนไทยเหรอ เอาง่ายๆเลยอ่ะไปไปทั้งลำมีร้อยคนส่งกลับแล้วเก้าสิบห้าคนอ่ะ มันไม่เอาคนไทยเลยมันดูถูกดิฉันนั่งกับคนเกาหลีดิฉันรู้เลยสันดานเป็นยังไงดิฉันรู้เลย เป็นคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในเอเชีย แล้วก็คิดว่าตัวเองเหนือกว่าชาวบ้าน เกลียดญี่ปุ่น เกลียดญี่ปุ่นนะลั่น เกลียดมาก เพราะสมัยก่อนเนี่ยญี่ปุ่นจับเกาหลีไปทำเชื้อโรคเยอะไงเธอ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะนะคะเกลียดญี่ปุ่นเกลียดกันมากเป็นใบเหมือใบเมากันแต่คนญี่ปุ่นเนี่ย ไปเกลียดเขาก็ไม่ได้เพราะเป็นคนให้เกียรติคน เป็นคนให้เกียรติคนแล้วก็เป็นคนที่ไม่ดูถูกคน ถึงถามว่ามีไหมมีแต่มันน้อยมากเกาหลีเนี่ยไปนั่งเจอใกล้ๆเนี่ยไม่อยากนั่งเลยอะ เล่าเลยไม่เกี่ยวกับกามินนะนี่เล่าประสบการณ์นะลันนะ คุณผู้ชมเชื่อป่ะ กักขระ กักกะเป็นประเทศที่พี่เต๋าไม่เคยคิดอยากจะไปเลยนะ ในเอเชียนี่เกาหลีนี่ไม่ไปนะฉันยอมไปไอ้ญี่ปุ่นไปเวียดนามไปฟิลิปปินส์อ่ะสนุกกว่าเยอะ สนุกกว่าเยอะไปลาวไปอย่างเงี้ยไปพม่าเนี่ยสนุกกว่าเยอะ ให้ไปเกาหลีกูไม่อยากไปเลยนะไปฮ่องกงก็สนุกกว่าเยอะไปเกาหลีนี่ไม่อยากไปเลย น้องหลายคนไปบอกพี่เต๋าพูดมันพูดจาแย่มากขนาดเขาเป็นคนรวยนะยังโดนอะรัน ยิ้มก็ไม่ได้ยิ้มทำไมมันถามอย่างเงี้ยตอมอมันยิ้มทำไมอย่างเงี้ยนะคะอ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าอย่าไปสาปแช่งเขาด้วยก็ยังรักอยู่นะคะรักมากนะคะคุณผู้ชมนะคะแต่เขาไม่ได้รักเธอนะแน็กนะเขาทำงานเพื่อเงินค่ะไปถามไปไปถามว่าเขาผิดไหมเขาไม่ผิดค่ะผิดที่เธอเอาเขาเข้ามาค่ะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
นั่นแหละถ้า ตัวผมเนี่ยยังย้ำนะใครอยากว่าอะไรผมไม่ค่อยได้สนใจหรอกแต่ว่าคือถ้าคุณรัก คนหนึ่งจริงหรืออะไรอ่ะหยุดอย่าไป ยุยงยิ่งพอมันเป็น คนละภาษาคนอะไรเงี้ยตัว ผมยังย้ำยังแฟร์พวกคุณเลยนะว่า แปลถูกหรือเปล่า เรียบเรียงมาถูกหรือเปล่าเนี่ย หรือเขาพูดมาดีกว่าแล้วคุณแปลแย่ ยิ่งพวก Discord นะครับ ถ้าโตกันแล้วคิดดีๆว่าอะไรที่ที่ทำให้ผมต้องออกมาพูดถ้าคุณโตแล้วมีวุฒิภาวะจริงๆอ่ะ คุณลองคิดดีๆว่า ทำไมผมต้องออกมาพูดนะครับมันก็เป็นเพราะพวกคุณนั่นแหละ ใครที่แปลให้นะผมรู้สึกว่าแบบผมพยายามอ่านแล้วผมก็เรียบเรียงว่ามันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าอยากจบครับอยากให้มันผ่านไปไวๆง่าย
ถ้าหนูไม่เอาเขาเข้ามาก็ไม่เกิดเรื่องราวลูก ผิดที่ตอนนั้นนะคะ มันไม่มีคนไทยไม่ผิดหรอกค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักแน็กชาลีเป็นคนเอาเข้ามารันเข้าใจใช่ไหม เป็นคนเอาเข้ามาตัดสายสะดือให้ เขาก็โกยพอเขาก็โกยเสร็จปั๊บ คือตรงเขาก็ต้องเข้าใจนะครับวงการบันเทิงมันก็คือละครน่ะ นะคะไลฟ์สดมันก็คือละครน่ะนะคะแอปว่ารักกันแอปว่านู้นกันนู่นรักจริงรักปลอมเราก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็สุดท้ายพอไม่เป็นอย่างที่ตัวเองคิดไม่เป็นอย่างที่ตัวเองฝันก็ ออกมาสาวไส้กัน นะคะ พูดยากค่ะ กี่คนแล้วอะ ผู้ชายอะกี่คนแล้วก่อนหน้าก่อนหน้ากามินก็ใครมาแล้วอะ พี่ก็ไม่อยากจะว่าน้องอะแต่คนที่ผิดก็คือน้องอะน้องเอาเข้ามาเองแล้วน้องก็ไปหลงรักเขาอะลูก นะคะเก๋ไก๋สไลเดอร์ใช่ไหมลั่นยังคุยกับหนุ่มเยอรมันไม่รีบเน้นอะไรช้าแต่ชัวร์เก๋ไก๋คือใครอะ ฮะ แฟนเก่าแน็กชาลีเนี่ยเก๋ไก๋อย่างเงี้ยก็ไปแบบอยู่ๆก็ไปหายไปเลยเห็นไหม อ่ะไปหายไปเลยอ่ะอืม นะคะหลังๆแฟนๆเชียร์หนักว่านะคะว่าอย่างสาวสวยอย่างเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ยปลูกต้นรักใหม่กับหนุ่มเยอรมันนะคะอย่างอาบีนะคะเพราะนะคะเคมีเข้ากันนะคะล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็หลอกบอกว่าไปทริปเที่ยวเยอรมันนะคะโดยหนุ่มอาบีเนี่ยก็ได้เป็นไกด์พาเที่ยวนะคะแถมยังดูแลกันอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หนุ่มเยอรมันหล่อนะ หล่อนะคะแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายเยอรมันจะไม่ค่อยชอบผู้หญิงผิวขาวนะลัน จะชอบเหมือนเมื่อกี้ยายสมิธเมื่อกี้ลูกสาวฉันอะ อืม แต่ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่นะคะ อืมก็ไปเที่ยวกันรายละเอียดไม่อ่านแล้วกันเนาะ แต่ผู้ชายหล่อค่ะ อืม ผู้ชายหล่อดีค่ะนะคะ แน็กชาลี ตอนนี้คนไปโหนแน็กชาลีกันเยอะเลยเนาะโหนกามินโหนแน็กชาลีกันฉ่ำเลยตอนนี้ เพราะมันได้ engagement ไง นะคะมันได้ engagement แล้วก็ไม่ว่ากันหรอกค่ะคุณขาเพราะว่าเป็นเรื่องปกติค่ะเป็นเรื่องปกตินะครับเราก็ต้องพูดข่าวบันเทิงเราไม่ว่ากัน แต่ว่าพี่ว่า ไปด่าเขาผู้หญิงฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกนะคนที่เอาเข้ามาเราก็ต้องด่าด้วย เพราะปกติเราก็ไม่รู้จักอยู่แล้วยายกามินคือใครถามว่าสวยไหมน่ารักน่ารักมาก แต่ถามว่าคนที่เอาเข้ามาคือใคร คนที่ปั่นข่าวคือใครคนที่สร้างกระแสให้คือใครต้องไปด่าคนนั้นค่ะนะคะ เดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค มีผู้ข้าวกับเคอร์ซิตินนะคะใครเป็นเบาหวานโรคปอดความดันรูมาตอยด์ลองทานดู อาการจะดีขึ้นนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ ช่วงหน้า ช่วงหน้า เน็ตไอดอลชื่อดังรัน ตอนนี้อาการไม่ดีแล้วนะ คุยไปหัวเราะร้องไห้ไป จะเป็นใครติดตาม เป็นนางแบบด้วย ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ